สวัสดีครับ มาดู conditional formatting นะครับ ความหมายของ conditional formatting ก็คือการเปลี่ยน format นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังอักษร ความเข้มของอักษร หรือว่ารูปแบบเส้นขอบต่างๆนะครับ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่อยู่ในตารางนะครับ ผมจะมาดูตัวอย่างกันเลยครับ อันนี้เป็นรายชื่อของเด็กนักเรียนนะครับ สิบ คน แล้วก็มีเกรดนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการตัดเกรดอัตโนมัตินะครับ โดยใช้สูตรนะครับ ผมต้องการจะกำหนดให้ถ้าเป็นเกรด A กับเกรด B ให้เป็นสีเขียวนะครับ ตามรูปนี้เลย แล้วก็เกรด C กับเกรด D ให้เป็นสีสีส้มนะครับ แล้วก็เกรด E นะให้เป็นสีชมพูนะครับ มาดูกันเลยครับวิธีทำเลือกเซลล์ที่ต้องการจะตั้ง conditional format นะครับ ไปที่หน้า Home นะครับ หรือว่าหน้าแรก กดที่ conditional formatting นะครับ กดไปนะครับ มันมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ผมจะลองใช้ตัว equal to นะครับ ก็คือกรณีที่ในเซลล์มีข้อมูลที่เรากำหนดนะครับ อย่างเช่นตัว A ครับ ให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ผมกด เสร็จแล้วกดดันตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็ทำต่อนะครับ A แล้วก็ B B ก็เป็นสีเขียวด้วยครับ หาเลื่อนลงมาเป็นสีเขียว เลือกสีเขียวครับ ก็สี C กับ D นะครับ C กับ D เป็นสีสีส้มนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองแล้วก็ D ต่อนะครับ D ก็เป็นสีเหลือง ส่วน E เป็นสีชมพูนะครับ equal to E เกิดเป็นสีเป็นสีแดงอ่อนนะครับตรงนี้ สีชมพูอ่าโอเคครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้มันจะเปลี่ยนแปลงอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีข้อมูล มันก็จะเปลี่ยนนะครับนี่ครับ เปลี่ยนเป็น แปดสิบแปด มันก็จะเปลี่ยนเป็นเกรด A สีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นไม่มีก็คือเป็นศูนย์นะครับ หกสิบ อันนี้ตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น สี่สิบแปด เหมือนเดิม ทีนี้การที่เรามี conditional format นะครับ แล้ว เราใส่สีทีหลังเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าใครที่เจอเซลล์ที่มีมีสีแล้วก็เราไปใส่หรือแก้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ แสดงว่ามันจะมี conditional format นะครับ ให้ทำการลบได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราก๊อปข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปวาง มันจะนำ conditional format ไปด้วยครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะลบออกเนี่ย ลบออกก็คือเราไปไฮไลท์นะครับ แล้วก็ไปเลือก conditional formatting ครับ แล้วก็ clear rule นะครับ clear rule from selected cell มันก็จะลบข้อมูลให้นะครับ หรือเราจะทำเป็น เป็นรูปแบบอื่นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เป็นจุดอะไรเงี้ยครับ มันจะมีระบบอัตโนมัติเยอะนะครับ อย่างเป็นจุดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน มันจะเปรียบเทียบจากค่ามากค่าน้อยนะครับ เมื่อกี้ก็คือไล่จากไล่จากสีเขียวนะครับ ค่ามากสุด สี สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีแดงเป็นค่าอยู่ในโซนน้อย ซึ่งมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ อาจจะไม่เท่ากันกับตัวนี้ที่เราตั้งไว้ แล้วก็มันจะตัวนี้มันจะเหมาะสมกับข้อมูลที่เป็นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้ามีข้อมูลโดดเนี่ย อย่างเช่น หนึ่งพัน หนึ่งพัน คะแนน มันก็จะการแสดงผลก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ อันนี้จะเป็นข้อจำกัดของมันนะครับ เพราะมันเกิดจากการหาค่าเฉลี่ยแล้วก็หาความแตกต่างระหว่างค่าอื่นๆครับผม ทีนี้เรากลับมาเหมือนเดิมมันไม่ไม่แก้ให้นะครับ ลองดูได้แล้วครับ หนึ่งร้อย ผมลองใหม่นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน มันแก้ให้ หนึ่งร้อย อ่า แก้ให้แล้วครับ หรือว่าจะเป็นพวกเป็นบาร์เป็นอะไรเงี้ยครับ มีมีหลายอันด้วยกัน สามารถลองดูได้นะครับ นี่ครับ ก็ค่าที่เยอะมันก็จะเป็นขีดเยอะนะครับ ค่าที่ต่ำมันก็จะเป็นขีดแบบต่ำๆครับผม ลองดูเป็นแถบสีนะครับ อันนี้ก็เป็นแถบสีเหมือนกันนะครับ สีเขียวก็คือมีเยอะ สีแดงก็คือมีน้อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการ tracking สมมุติว่าเรามีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มี สิบ อุปกรณ์นะครับ เป็นอุปกรณ์ Toolbox เป็น basket เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วเรามี Certificate นะครับ เราทำไว้วันดังกล่าวนะครับ แล้วตัวนี้เป็นวันที่จะมาทำการ Recertificate นะครับ ก็คืออีกหนึ่งปี ผมใส่สูตรบวก สามร้อยหกสิบสี่ วันนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็คือเป็นสูตรเหมือนกันนะครับว่า คำนวณวันที่เหลือครับว่า อุปกรณ์ดังกล่าวนะครับ เหลืออีกกี่วันถึงจะหมดอายุอย่างตัวนี้นะครับก็คือ ก็คือเกินไปแล้วนะครับ วันติดลบ วันปัจจุบันก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่สูตรเหมือนกันนะครับ พิมพ์เท่ากับ today ก็คือวันปัจจุบัน แล้วผมเอา เอาวันนี้นะครับวันตรงนี้ไปลบด้วยวัน ปัจจุบันตามสูตรนะครับ ก็จะได้ อย่างตัวนี้นะครับก็คือ บอกว่าเหลืออีก สิบเจ็ด วันก็จะหมดอายุนะครับ ให้ทำการนำอุปกรณ์ไปไป recert ใหม่นะครับ อันนี้ก็เหลืออีก หนึ่งร้อย วัน อันนี้เพิ่งทำไปนะครับ ก็คือเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า วันนะครับ ลองมาดูวันนี้ ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ยี่สิบสาม ถ้าเราทำไปเมื่อ ยี่สิบ จุลายนะครับ นะครับ ก็มีวันอีก สามร้อย กว่าวันนะครับ ก็คือเพิ่งทำไป ทีนี้เราต้องการจะเป็นตัวย้ำเตือนเรานะครับว่า ถ้าเหลืออายุอีก สมมตินะครับ สามสิบ วันหรือ หกสิบ วัน ให้ปรับเป็นสีแดงก็ได้นะครับ ให้ใช้คำว่า less than นะครับ less than นะครับสมมุติว่า หกสิบ วันนะครับ เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวเอาอุปกรณ์ไป recert ครับผม ให้เป็นสีแดง ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือตอนนี้เรามาดูได้นะครับว่าอุปกรณ์เราใกล้หมดอายุแล้ว เป็นการย้ำเตือนนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามได้เลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ